สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับและก็สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่องจรัญแชนแนลครับผม วันนี้นะครับผมก็มาทำการปลูกต้นหอมในขวดพลาสติกครับ ปลูกต้นหอมไว้กินเองที่บ้านครับผมปลูกหายนะครับอันดับแรกเราก็ตัดขวดก่อนนะครับผม ตัดขวดเสร็จแล้วนะครับผม เปิดฝาออกนะครับแล้วก็นำด้านปากขวดนะครับมาสวมแบบนี้ครับผม นี่ครับสวมแบบนี้เสร็จก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม เราก็ทำการ ปอกต้นหอมนะครับ นี่ก็เป็นหอมแดงครับผม ด้านนี้เป็นด้านที่ต้นหอมงอกขึ้นมานะครับส่วนด้านนี้เป็นด้านรากครับผม เราก็แต่งนิดนึงนะครับผม แต่งรากนิดนึง แล้วเราก็ปาดด้านบนนะครับ ปาดด้านบนที่ต้นหอมออกนะครับผมเราก็ปาดออกเลยครับผม อ่านี่ครับ ปาดปาดเสร็จแล้วนะครับผมออกเปลือกออกนิดนึงนะครับผม อ่า นี่ครับผมเสร็จแล้วก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ด้านนี้เป็นด้านต้นหอมออกขึ้นมาครับผม ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านรากนะครับ ต่อไปเราก็เติมน้ำในขวดนะครับ เพราะว่าเราปลูกต้นหอมไม่ใช้ดินเราใช้น้ำนะครับเติมน้ำในขวด เติมแม่น้ำขึ้นมาถึงปากขวดเลยครับผม อ่านี่ครับ เราก็เติมน้ำไว้ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ น้ำก็อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ระดับนี้ จากนั้นเราก็ นำต้นหอมที่เราปอกไว้นะครับเอามาวางแบบนี้เลยครับผม อ่า ครับนี่ก็เสร็จแล้วครับผม นี่ด้านนี้ด้านต้นหอมออกขึ้นมานะครับส่วนด้านหลังก็เป็นด้านรากรากก็จะลงไปดูดน้ำเองนะครับปลูกต้นหอมในขวดพลาสติกโดยไม่ใช้ดินปลูกหายนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มาอัปเดตต้นหอมให้เพื่อนๆดูนะครับหลังจากผมปลูกต้นหอมได้ห้าวันแล้วนะครับผม ตอนนี้ต้นหอมก็เริ่มออกมาแล้วนะครับดูนะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่ต้นหอมออก ดูนะครับรากก็ออกมาเต็มเลยนะครับรากต้นหอมจะลงไปดึงน้ำดูดน้ำเองนะครับขึ้นมาเลี้ยงลำต้นขึ้นมาเลี้ยงต้นหอมนะครับผม ปลูกต้นหอมในขวดแบบนี้ดูแลก็ไม่ยากนะครับผมเพียงเราเติมน้ำไว้ในขวดต้นหอมก็จะออกรากรากก็จะดึงน้ำดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะครับผม ดูนะครับ นี่แค่ห้าวันนะครับผมห้าวันต้นหอมก็ออกมาแล้วนะครับ อ้อมหามากนะครับ ตอนนี้ต้นหอมที่ผมปลูกไว้ก็ตัดกินได้แล้วครับผม รากก็ออกมาเต็มเลยนะครับ ปลูกต้นหอมในขวดปลูกหายนะครับผม เรามาตัดต้นหอมกันเลยนะครับผม นี่ครับเราตัดต้นหอมเราก็ตัดแบบนี้นะครับ ปลูกต้นหอมในขวดปลูกหายไม่ใช้ดินนะครับเราก็ได้กินต้นหอมสดๆแบบปลอดสารพิษเลยนะครับเพื่อนๆ